สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะมาให้วิธีการนะครับขยาย EM แบบง่ายๆ หลายคนถามเข้ามาว่าขยายยังไงนะครับ และนำไปใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ หน้าตาของ EM เนี่ยก็คือเป็นชื่อของจุลินทรีย์นะครับ ตัวหนึ่งที่เรียกว่าเอามารวมกันหลายชนิดนะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์ ซึ่งมันจะช่วยนะครับในการหนึ่งบำบัดน้ำเสียนะครับ หรือว่านำจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ ไปผสมน้ำแล้วก็ลดลาดนะครับ กองปุ๋ยหมักจะทำให้ปุ๋ยหมักเนี่ยครับย่อยสลายเร็วขึ้น กลิ่นก็จะน้อยลงนะฮะรวมไปถึงนะครับ ผมก็ยังนำไปใช้นะครับกับน้ำหมักนะครับเป็นปลาทะเลเนี่ยก็ช่วยในการลดกลิ่น แต่ว่าถ้าคุณซื้อมาเท่านี้นะครับ มันจะเขียนบอกเลยว่านี่ครับ ขนาด 1 ลิตรราคา 99 บาทนะ แต่ราคาจริงที่ผมซื้อคือ 70 บาทนะราคาอยู่ประมาณเนี้ย70 บาทถึง 100 บาท แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ว่าก็ให้ซื้อเป็นเขาจะเขียนเลยว่าจุลินทรีย์ EM นะครับ เป็นจุลินทรีย์นะครับ กลุ่มพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีวันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณมีแค่เนี้ยแล้วคุณนำไปใช้ในการเกษตรจริงๆอะครับ มันไม่พอ มันเลยต้องมาขยายนะครับ ขยายแล้วขยายต่อได้ไหมได้นะครับ ก็จนกว่าที่เรียกว่ากลิ่นจะเหม็น หรือ เรียกว่ามันจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอ่ะแต่ทีเนี้ยเวลาผมขยายทีนึงอ่ะผมก็ขยายเยอะๆอย่างเงี้ยครับเป็นลิตรๆอย่างหลายๆลิตรแบบนี้เลย แล้วก็หลายๆแกลลอนด้วยนะครับ เนี่ยจากแค่ตัวเดียวเนี้ย แล้วถามว่าตัวเนี้ยสามารถขยายได้อีกไหมได้ แต่ผมซื้อมาเพื่อจะทำให้พี่น้องนะครับได้เห็นนะ อันนี้ยังใหม่ๆเลยซื้อมา70 บาทนะก็คลิกเข้ามา ก็เปิดเข้ามาให้เห็นนะครับ สดๆเลยนะ ทีนี้การขยายยังไงนะครับวิธีการสังเกตก่อนว่าจุลินทรีย์ตัวนี้ยังไม่ตายนะฮะอันดับแรกเปิดขึ้นมาอันนี้ขยายแบบในขวดนะ กลิ่นจะออกเปรี้ยวๆนะครับ เป็นกลิ่นน้ำตาลแล้วก็กลิ่นของจุลินทรีย์ EM เนี่ย ดมดูคุณก็จะรู้ว่ามันไม่เหม็น แต่ถ้ามันเหม็นนะครับ แสดงว่ามันเสียแล้วนะฮะคุณก็ไปซื้อตัวนี้เพื่อมา ทำใหม่นะแต่ถ้าคุณดมแล้วมันไม่มีกลิ่นไม่อะไรเงี้ยได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคืออะไร ตัวนี้ขยายไปประมาณ2 เดือน 3 เดือนแล้วนะครับ เขย่า ดูปุ๊บเนี่ยฟองขึ้นไวนะครับ ความซ่ามี แต่ที่มันซ่าแรกๆจะซ่าช่วงแรกนะครับ แต่ว่าเขย่าดูถ้ามองตรงนี้ครับมันจะเป็นเหมือนพวกน้ำอัดลมนะครับมันจะขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีแก๊สนิดนึง เนี่ยแต่ไม่เยอะ ไม่เยอะ ถ้ามันจะเยอะเยอะในช่วงแรก แต่อันนี้มันหลายเดือนแล้ว 2-3 เดือนแล้วนะฮะอ่ะมาทีนี้พูดถึงเรื่องการขยาย หลังจากที่เราได้หัวเชื้อแบบนี้มาแล้วนะครับ หรือหัวเชื้อที่คุณขยายไว้แล้วก็ได้ แต่ว่าผมมาทำให้สำหรับคนเริ่มต้นเลย ก็คุณซื้อมาปุ๊บก็แกะออกมาแบบนี้ แต่มันจะมีกลิ่นที่แบบว่า ไม่เหม็นนะ แต่มันออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอะครับกลิ่นเปรี้ยวเลยนะ เหมือนกลิ่นตัวผมนี่แหละ <laughs> ทีนี้ คุณก็ต้องเตรียมน้ำสะอาดนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงลิตรนะจะใส่เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้นะครับลิตรครึ่งจะใส่เท่าไหร่นะครับ1ลิตรจะใส่เท่าไหร่ อันดับแรกเราก็เตรียมน้ำสะอาดมาแบบนี้ ถ้าเป็นน้ำประปา ใช้ได้ไหมได้ แต่คุณ ถ้ามีคลอรีนสูงนะฮะให้คุณพักไว้ก่อนสัก 2-3 คืนนะครับ หรือคุณจะปิดฝาไว้ตากแดดก็ได้ หรือจะเอาไว้ในที่ร่มก็ได้ แต่พักให้มันระเหยก่อนนะแต่ตากแดดมันก็ช่วยในการไล่คลอรีนได้ดีมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวได้ไหมนะครับ ก็ความหวานได้ แต่ว่าไม่มีใครนิยมทำนะครับ ก็จะทำเป็นน้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลสีลำได้ไหมไอ้พวกน้ำตาลโอถึงได้ครับ แต่มันแพง เพราะตัวเนี้ย มันเป็นเม็ดก็จริง แต่ว่า EM มันก็จะช่วยกัดก่อน เดี๋ยวมันก็นั่นเอง ใส่ไปเลย 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ ก็คือสูตรของมันก็คือ น้ำสะอาด 1 ลิตรนะครับ น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ แล้วใส่ EM 2 ช้อนโต๊ะ แต่ถ้ามันเกินลิตรมาครึ่งนึงนะครับ เราก็ใส่ไปอีก 1 ช้อนโต๊ะ ไปแบบนี้เป็น 3 ช้อนโต๊ะนะ แล้วทีนี้ก็พักอันนี้ไว้ก่อน แล้วทีนี้ คุณก็ EM อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้นะ ใส่อย่างนี้เลย 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ ถ้า 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนะครับคือปกติใช่ไหมแต่มันเยอะกว่าเราก็ใส่เพิ่มอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแต่เราก็ใส่เกินไปเลยเป็น1ช้อนโต๊ะไปเลย หรือใส่ไปอีก2ช้อนโต๊ะเป็น5ช้อนโต๊ะก็ได้ไม่ผิดนะครับ ก็คือมันเกินได้ทั้งน้ำตาลทั้ง ส่วนผสมของ ไอเนี่ยจุลินทรีย์ EM นะครับ เกินได้หมดของพวกนี้ แต่ว่าน้ำเปล่าห้ามเกินนะ ไม่งั้นน่ะ มันจะเรียกว่าไม่พอดีตามที่เขาคิดสูตรมา เขย่าแบบนี้ปุ๊บคุณก็ปิดฝา แบบนี้ฮะเขย่าอุ้ยฝาไม่แน่นนะครับมันฝาคนละยี่ห้อ ก็เขย่าแบบนี้ นี่ ก็เขย่าให้น้ำตาลละลายนะครับ แต่ในไม่ละลายในวันแรกเนี่ยมันจะค่อยละลายนะครับเพราะจุลินทรีย์เนี่ยจะช่วยไปกิน เพราะว่ามันคืออาหารของจุลินทรีย์ EM นั่นเอง แต่ทำสำหรับนะครับ7วันแรกเนี่ย ก่อนที่นำไปใช้นะครับ อายุการทำเนี่ยคือ 7-10 วัน คุณก็ต้องพักไว้ที่ร่มก่อนนะครับ แล้วก็คายถ้าคุณใส่ขวดแบบนี้คายฝาไปนิดนึงนะแล้วก็เก็บไว้ นะแล้วถ้าส่วนประมาณนี้ใส่เท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าขยายแบบนี้จากน้ำสะอาดแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะที่มันดำแบบนี้เพราะอะไรนะครับ ตัวนี้ขยายจากEM กับกากน้ำตาลนะครับ ที่ติดในขวดนี้ที่ผมไปทำน้ำหมักปลาทะเลอย่างที่คุณเห็นนะสีมันก็เลยเข้มกว่า ถามว่าน้ำตาลทรายแดงได้ไหมได้นะครับ ตอนนี้นะครับหลังที่ใส่ไปเนี่ยมันยังไม่เกิดเหมือนยีสต์เหมือนอะไรที่มันเป็นฟอง แต่ถ้า หลัง7วันไปแล้วอะครับนะครับ มันจะมีฟองมีอะไรเงี้ย แต่ถ้าพออาหารมันเก่ามาหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แก๊สน้อยแล้วนะพวกเนี้ยนะเขย่ามา มีฟองมีอะไรขึ้นมาจริงนะครับมีการซ่าขึ้นมาจริงแต่เห็นไหม อากาศไม่ได้เยอะแต่ถ้าช่วง วันที่3ถึงวันที่7หรือว่า3ถึงวันที่10เนี่ยอาหารใหม่อะไรทุกอย่างใหม่เนี่ย คุณเขย่าปุ๊บแบบโอ้โหแป๊บเดียวครับแก๊สเต็มอีกอันเนี้ยยังอ่อนอยู่เลยนะเปิดมาก็ไม่มีเสียงซ่านะเห็นไหม นะครับอันนี้คือเก่าแล้วนี่ใช้ได้แล้วนะครับก็คือคุณต้องพักไว้ 7-10 วันเป็นอย่างน้อยทีนี้ถ้าตัวต่อมานะฮะ คุณจะใช้เท่าไหร่สำหรับไม่เต็มลิตรนะฮะคุณก็ใส่ตามสูตร1ลิตรได้เลยหมายถึงอ่ะสองอย่างนี้นะฮะ1 2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับอันนี้ไม่ถึงลิตรนะประมาณสัก750ซีซีครับ750มิลลิลิตรนะ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนี่ได้เลยไม่ผิด แบบนี้ แล้วทำยังไงครับก็เหมือนเดิม EM เป็นจุลินทรีย์น้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์เมื่อผสมเข้ากันแล้วนะครับก็จะทำให้เราได้ปริมาณของ จุลินทรีย์ EM นะครับที่เราจะขยายเนี่ยในกลุ่มที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือมันมีหลายกลุ่มหลาย3กลุ่มแต่หลายตัวใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะมีคุณสมบัติแต่ละตัวมันก็จะมีแบบ หน้าที่ในแต่ละหน้าที่ทั้งจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศไม่ต้องการอากาศนะครับหรือจุลินทรีย์ที่เรียกว่าช่วยย่อย กองปุ๋ยนะครับช่วยดับกลิ่นช่วยอะไรอย่างเงี้ยเขารวมสายพันธุ์ไปแล้วเหมือนพวกจุลินทรีย์ ที่ได้จากธรรมชาติที่เรากินอะไรนะ นมเปรี้ยวยาคูอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นแหละมันก็จะมีหลายสายพันธุ์แล้วก็หลายตัวใช่ไหมครับที่เขาไปส่องแต่เราไม่ต้องคิดมากของเราทำวิธีเนี้ย ขยายอย่างเงี้ยตามวิธีที่ผมบอกนะครับน้ำ1ลิตร EM 2 ช้อนโต๊ะแล้วก็กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง2ช้อนโต๊ะผสมให้เข้ากันนะครับในช่วงแรกไม่ต้องปิดฝาแน่นนะครับเพราะว่ามันจะมีแก๊สนะแล้วหลังจากเนี้ย สีนี้กับสีนี้นะครับใช้ได้เหมือนกัน คือสีนี้มีความหวานแต่ได้มาจากสองตัวเนี้ยคือมันมีความหวานจากกากน้ำตาลและก็น้ำตาลทรายแดงนะฮะแต่ทำไมสีมันเข้มกว่าตัวนี้มันเกิดจากการเผาไหม้มันก็เลยมีสีดำๆเนาะเป็นสีของกากน้ำตาล มันก็เลยเป็นสีนี้ส่วนน้ำตาลทรายแดงก็จะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติอันนี้ไม่ต้องตกใจใช้ได้หมดนะแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือ ต้องการ EM ให้มันมากขึ้นเพื่อเราจะนำไปใช้เนี่ยเพื่อจะลดต้นทุนเนี่ยซื้อมา70 บาทเนี่ย คุณยังไปขยายได้ต่ออีกและไอ้พวกขวดพวกนี้หลังพักทิ้งไว้ 7-10 วันคุณก็ไม่นำไปใช้ต่อได้ขยายได้ต่อได้อีกนะฮะจนกว่า ลักษณะมันจะเปลี่ยนกลิ่นเหม็นนะครับหรือมันไม่ซ่าแล้วนะครับเหมือนที่ผมบอกในขั้นต้นที่ผมขยายให้ดู ผสมน้ำใช้ยังไงดีกว่า อย่างเช่นคุณมีตัวเนี้ย1 ลิตรนะครับต่อน้ำสะอาด200 ลิตรเนี่ยผสมเข้ากันปุ๊บคุณก็ฉีดพ่นในแปลงได้นะครับเพื่อให้มีจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ ไปทำปฏิกิริยากับดินทำให้ดินดีขึ้นนะครับพอดินดีอย่างเช่นมันมีแร่ธาตุอยู่ที่พืชยังกินไม่ได้ตัวนี้มันก็จะช่วยไปย่อยนะครับทำให้พืชกินได้ไวบางคนนะครับใช้จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับผสมน้ำลดแปลงผักทำไมมันดีขึ้นนะทั้งที่มันเป็นจุลินทรีย์มันไม่ใช่ธาตุอาหารแต่มันเป็นตัวที่ปลดล็อกนะครับธาตุอาหารให้พืชสามารถทานได้กินได้ นะคือยังไงอย่างเช่นเราปรุงดินด้วยปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกมันยังไม่ถึงอายุใช่ไหมครับ พืชเนี่ยมันร้อนมันยังกินไม่ได้นะครับ หรือมันกินได้ไม่สะดวกแต่ถ้ามีจุลินทรีย์ไปช่วยย่อยนะครับอนุภาคของมันเล็กลง พืชสามารถนะครับรากสามารถดูดซับนำไปใช้ได้นี่แหละครับประโยชน์ของจุลินทรีย์ส่วนธาตุอาหารก็จะเป็นประโยชน์ของทำให้มันเจริญเติบโตแต่ตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวช่วยปลดล็อก นั่นแหละและทำไมต้องเอาตัวนี้ไปลดกองปุ๋ยนะครับเพื่ออะไร ก็เพื่อให้กองปุ๋ยนะครับ มันย่อยสลายไว พอย่อยสลายไว เมื่อเรานำพอย่อยสลายไวไม่พอพอมันย่อยสลายแล้วคุณนำไปใช้นะครับผสมดินในแปลงผักพอเอาผักไปลงผักก็งามเพราะอะไรเพราะปุ๋ยมันย่อยแล้วพร้อมที่จะเป็นธาตุอาหารในพืชดูดซับไปใช้งานสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากมีจุลินทรีย์นะครับเรียกว่าจุลินทรีย์ยอดนิยมไว้ใช้นะครับตัวนี้เหมือนยาพาราที่คุณต้องมีภายในบ้านนะครับคุณจะปลูกเล็กๆน้อยๆแบบนี้คุณก็ไปผสมน้ำแล้วก็ลดได้นะสามารถให้เข้มข้นได้ไหมได้นะครับไม่เป็นไรแค่เปลืองนะอย่างเช่น1ลิตรต่อน้ำ10 ลิตรได้ไหมได้เป็นลดลาดโคนต้นได้นะครับไม่เป็นไรนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Okay.
@fishhead99